สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้าสู่สตูลเพิร์ลเครื่องประดับไข่มุกค่ะพี่ค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมินและ
น้องกุ้งนางค่ะ
น้องกุ้งนางค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาดูวิธีการร้อยมุกนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นน้องมินขออนุญาตถามน้องช่างกุ้งนางก่อนเลยว่าทางร้านเราใช้วัสดุอะไรในการร้อยคะ
ค่ะมาญี่ปุ่นค่ะ
เป็นไหมญี่ปุ่นเลยนำเข้าจาก
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะโอเค การร้อยน้องกุ้งนางร้อยยังไงเอ่ย
เริ่ม
นี่เลยค่ะ ดิ้นนะคะ ตรงนี้ดิ้นนะคะ มีแบบดิ้นเล็กดิ้นใหญ่ด้วยถ้าดิ้นเล็กก็จะเป็นแบบนี้ดิ้นใหญ่ก็จะประมาณนี้ไม่ใช่คนละดิ้นกันนะคะ อันนี้จะเป็นดิ้นสำหรับการร้อยเครื่องประดับเนาะ นี่เลยน้องกุ้งนางตัดดิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ ลองดูใกล้ๆนะคะ
นี่นะคะ
คือต้องหลบนิดนึงแล้วเดี๋ยวเข็มจะจิ้มตาอะไรประมาณนี้นะคะโอเคต่อเลย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนไหนเอ่ย
ใส่ตะขอค่ะที่มีขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาใส่ทีละเม็ดนะคะ
อือหือ
ก็มัดปมไปทีละเม็ดนะคะเพื่อจะไม่ให้มันขาดหมดนะคะถ้าขาดก็จะขาดแค่เม็ดเดียวค่ะ พอถึงเม็ดที่4นะคะเราก็จะมาตัดปลายนี้ค่ะเพื่อที่จะร้อยเม็ดต่อไปนะคะ แล้วก็มัดปมตรงนี้
มัดปมเพื่ออะไรเอ่ย
มัดปมเพื่ออย่าให้ได้มันหลุดออกมาค่ะแล้วก็ร้อยต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่าฮะนี่เลย
มัดปมอีกค่ะทุกเม็ดเลยค่ะ
ต้องมัดปมทุกเม็ดนะพี่จ๋าคุณลูกค้าค่ะต้องมัดปมหมดเลยเนาะเพื่อการแบบว่าเวลาขาดหรือว่าหลุดอะไรอย่างนี้นะคะจะได้หลุดเพียงแค่1เม็ด2เม็ดเท่านั้นจะได้ไม่หลุดทั้งเส้นนะคะนี่เลยช่างเราคือแบบเน้นความปลอดภัยแล้วก็ความทนทานเป็นหนึ่งนะคะพี่จ๋า ประมาณนี้เลยนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็มาใส่ตะขอกันเลยค่ะ4เม็ดสุดท้ายนะคะ ใส่ดิ้นเหมือนเดิมจ้า
ดิ้นเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะปิดท้ายเนาะ นี่เลยค่ะ นี่เลยแล้วก็เข้าไปในอะไรนะร้อยไปในตะขอใช่ไหม
ใช่ค่ะเม็ดแรกเลยค่ะ
เม็ดแรกนะคะ คือแบบคนนั่งข้างต้องหลบนิดนึงนะอันนี้คือแบบว่า ช่างอ่ะต้องนั่งแบบคนเดียวพื้นที่กว้างๆนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ ร้อยต่อไปเรื่อยๆนะคะ มัดปมนะคะนี่เลย เสร็จแล้วค่ะพี่ขานี่คืองานสำเร็จนะคะ ที่ช่างร้อยออกมานะคะ อยากจะบอกว่าใช้เวลา สักระยะหนึ่งอาจจะไม่ยาวนานแต่ความพิถีพิถันต้องเป็นหนึ่งนะคะพี่ขาจะต้องร้อยมัดปมทุกเม็ดนะคะพี่จ๋าประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการร้อยของทางร้านสตูลเพิร์ลพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ในส่วนของสินค้าก็สามารถที่จะ CF กันเข้ามาได้นะคะพี่จ๋าสำหรับวันนี้น้องมินและน้องกุ้งนางขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนจ้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ